เด็กฝากถามใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวคงมาย้อนไลฟ์ดูนะคะ ขอบคุณมากสำหรับคำถาม ฟัง story ของมาตุ๊กตาพี่ story ของพี่ก็คือพี่เริ่มต้นตั้งแต่อายุ16ค่ะ16ก็คือพี่ก็สร้างตัวเองด้วยการแบบว่า คือพี่เป็นคนที่เรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งนะคะ พี่เป็นคนเหมือนแบบว่า ตอนเด็กๆอ่ะ หัวทิ่มหัวตำเยอะมากสมองเลยแบบค่อนข้างจะอ่องๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็มาตอนแบบ20ต้นๆก็เคยรถคว่ำครั้งหนึ่งนะคะ ก็เลยแบบสมองอ่องๆนิดนึงแต่ว่ามันก็เป็นอยู่พักเดียว นะคะ แต่ว่าตั้งแต่พี่เด็กๆอะพี่เป็นคนแบบว่า เป็นคนแบบเรียน หนังสือแล้วแบบจำหนังสือแบบยาวๆอ่ะไม่ค่อยได้นะคะ เพราะงั้นพี่ก็เลยแบบหา way ที่ตัวพี่ชอบ แล้วก็เลยแบบสร้าง way ของตัวเองขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ บ้านตุ๊กตาพี่มาเริ่มตอนอายุ ประมาณ25 26ประมาณนี้ค่ะ คือพี่เริ่มตอนนั้น นะคะ25 26แล้วก็ใช้เวลาเติบโตประมาณ5ปี นะคะ ประมาณ5ถึง ถ้าจริงๆ ถ้ารวมจริงๆเลยตั้งแต่เริ่มต้น concept ความคิดอะไรพวกนี้ก็ประมาณ10ปี10ปีเต็มค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็ค่อยๆเก็บมาทีละตัวสองตัวพี่ก็เคยเล่าแล้วเนาะแต่ว่าแบบคนใหม่อาจจะอยากรู้ใช่ไหม เก็บทีละตัวแล้วคือตอนหลังเนี่ยพอ พี่รู้จักคนเยอะ นะคะ เพิ่มขึ้นพอเราโตขึ้นใช่ป่ะเราก็ทำงานมันก็พอเริ่มรู้จักคน มากขึ้นก็เลย นะคะ มีเพื่อนแต่ว่าเพื่อนของพี่มอลลี่แต่ละคนเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นสายชอบตุ๊กตาซะหมด ส่วนมากเขาก็จะเป็นสายอื่นนะคะ สายแข่งรถสายแบบชอบอย่างอื่นกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรพวกนี้แต่ว่าเขาก็จะมีลูกหลานที่ชอบของพวกนี้ค่ะ มันก็ค่อยๆโตขึ้นมาค่ะ โตจากการเราค่อยๆเก็บทีละตัว พอตอนหลังเนี่ยพี่มีความฝันว่าพี่อยากจะตั้งบ้านตุ๊กตาค่ะ สร้างบ้านตุ๊กตา ที่แบบมีคาเฟ่สำหรับคนที่เป็นแบบ VIP อ่ะ คือ VIP นี่คือประเภทแบบว่า ชอบเฉพาะตุ๊กตาสีชมพูที่เป็นน้องไมเมย์จริงๆอ่ะนะคะ เป็นแบบสาวแบบ lady สายแสนหวานอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นเหล่า VIP พวกนี้แบบเจาะจงเฉพาะกลุ่มเลยอ่ะนะคะ พี่ก็เลยพยายามจะสร้าง บ้านตุ๊กตาที่เป็นคาเฟ่ไปด้วย แต่ว่าพอมันเกิดโควิดขึ้นมา พี่ก็เลย stop ความฝันนั้นไว้ก่อน เพราะว่าถ้าพี่ลงทุนไปนะ มันก็ต้องมีหนี้สินใช่ป่ะ เพราะว่าคนเรามันจะใช้เงินทุนแบบเงินสดทั้งหมดเนี่ย มันก็คงจะต้องเดือดร้อนหลายหลายคนที่เขาแบบเข้ามาสปอนเซอร์นะคะ พี่ก็เลย อ่ะเราก็ stop ความฝันเราไปก่อน ในช่วงนี้นะคะ หลังโควิด อาจไม่รู้ว่าโควิดจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหน พี่ก็เลย ตอนนี้เลยมุ่งหน้าที่แบบ ทำงานอื่นค่ะ ก็คือเทรดตุ๊กตาแล้วก็ พี่เป็นนัก cast เกมด้วยไงนะคะพี่เป็นนัก cast เกมใน YouTube ด้วยมันก็เลยมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาในลักษณะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีบริษัทที่บ้าน อีกหลายบริษัทเพราะงั้นก็แบบ โอเคมันก็เลยแบบหมุนกันไปส่วนในตัว My May อะไรเนี่ยอย่างที่น้องถามพี่อะคะว่าใช้เวลากี่ปีก็ ถามว่าฝันพี่แบบสำเร็จไหมใช่ไหม <coughs> ฝันถึงสำเร็จ พี่ว่าประมาณ10 ปีอ่ะก็อยู่ตัวแล้วลูก แต่เราต้องมุ่งมั่นนะเพราะว่าตอนแรกอ่ะตอนที่เราเริ่มต้นนะมันก็ยังไม่มีใครเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไม่มีใครรู้จักเราแล้วก็จะโดนคำดูถูกจากคนที่เขาไม่ได้ชอบของเหมือนเราครับนะคะไอ้คำดูถูกนะเราโดนทุกสังคมแน่นอนอยู่แล้ว นะคะอันนี้แบบเป็นธรรมดาเลยอ่ะ นะคะเช่นแบบเฮ้ย อะไรวะ <laughs> โตขนาดนี้แล้วยังชอบของอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีนะคะคนที่แบบเขาไม่ใช่สายน่ารักของเราอ่ะ ไอ้พวกนี้เราต้องก้าวผ่านในสิ่งพวกนี้ไปให้ได้อะค่ะคือถ้าเรากลัวมัวแต่ กลัวว่าแบบ ว่าเขาจะคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ย นะคะว่าถ้าเกิดเราทำ เราจะถูกใจคนนั้นคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้เริ่มฝันสักทีนะคะคือพี่อะเวลาพี่มุ่งหน้าใช่ปะพี่ก็มุ่งเลยนะคะนี่คือเทคนิคของพี่นะคนเดียวนะแล้วพี่ก็ฟังผู้ใหญ่หลายท่านสอน นะคะสอนในเวของท่านพี่ก็จำเวของแต่ละคนที่เขาสำเร็จอะ มาทำตัวเอง นะคะว่าใครเขา อย่างคุณพ่อพี่มารี่ไงก็เป็นวิศวะเป็นอาจารย์วิศวะอยู่จุฬาใช่ไหมท่านเก่งเรื่องนั้นพี่ก็เอาท่านมาเป็นตัวอย่างว่าท่านทำอย่างนั้นท่านเก่งอย่างนั้นเลยเป็นอย่างนั้น อย่างพี่ชายพี่มารี่ก็เก่งในด้านเศรษฐศาสตร์พี่ก็แบบเอาเรื่องของท่านมารวมกันอย่างเงี้ย ก็ดูความประสบความสำเร็จของแต่ละท่านแล้วก็ มาประยุกต์กับตัวเองครับ เพราะประมาณ10 ปีอ่ะมันก็จะเห็นผลนะคะแต่พี่บอกเลยว่าตอนเริ่มแรกเนี่ย คือโอ้โหแบบไม่รู้จะว่าไงคือตอนเริ่มแรกอะมันก็ลำบากทุกคนนะเนอะไม่มีใครไม่ลำบากนะคะ ก็ค่อนข้างจะดราม่า <laughs> ถ้าพี่จะเล่าให้ฟังอ่ะมันก็เราดราม่าเยอะนะคะ เพราะงั้นนี่มันก็ เนื่องจากสังคมไทยมันไม่ได้ชอบน้องไมเมหรือว่าตุ๊กตาญี่ปุ่นออกจนแบบว่าที่เขาจะรับในราคา ของตัวน้องไมเมหรือว่าพวกซาริโอได้แบบอย่างกว้างขวางอะนะคะบางคนเขาอาจจะคิดว่าสิ่งที่พี่ทำมันไร้สาระมากเลยนะคะตุ๊กตาตัวละ1,000ขั้นต่ำอย่างเงี้ย ตัวละพันบางตัวก็แบบ 5-6 พันบางทีก็ 2-3 หมื่นเงี้ย คือแบบสิ่งที่พี่ทำมันดูไร้สาระในสายตาคนที่เขาไม่ได้ชอบตุ๊กตาเงี้ยเราก็ต้องก้าวผ่านไอ้สิ่งพวกนี้เอาไปให้ได้นะคะคือเราต้องเข้มแข็งในการรับฟัง ค่ะลูกประมาณนั้น ถ้าเราชอบอ่ะเราก็ทำไปแต่ว่าสิ่งนั้นคือเราต้องไม่ไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอะนะคะอย่างเช่นพี่ชอบตุ๊กตาพี่ก็จะไม่ไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน นะคะในการที่แบบ ต้องมา ไปก่อหนี้ก่อสินให้เขาหรือว่าไปให้เขาต้องมารับผิดชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้เราก็เป็นที่รักของคนได้แล้วนะคะหรือว่า พี่ก็พยายามสอนเด็กที่เป็นเด็กลาบาติสเงี้ยที่รู้จักกับพี่ใช่ไหมพี่พยายามสอนว่าพี่ก็แก่แล้วนะลูกตอนนี้พี่ก็36แล้วนะคะพี่ก็แบบพยายามสอนเด็กที่แบบ20กว่าเงี้ย ว่าแบบหนูก็อย่าไป ปลอมแปลงไปลอกเลียนแบบใครให้เขาฟ้องหนูนะลูกอะไรอย่างเงี้ย นะคะเป็นก็เป็นในตัวของตัวเองไปชอบอะไรก็ทำในสิ่งที่เราเป็นตัวของเรา นะคะ นี่คือคำตอบของที่เด็กถามนะโอเคไหม story ก็มีแค่นี้ค่ะก็คือ ตอนแรกอ่ะพี่เริ่มต้นด้วยการทำเครื่องสำอางเด็กก่อน นะคะเมื่อประมาณ8ปีที่แล้ว นะคะถ้าเกิดเปิด Google อะไรพวกนี้จะเจอว่าพี่เคยขายเครื่องสำอางสมัยพี่เป็นวัยรุ่นเลยครับ เดี๋ยวอายุ20นิดๆอ่ะ ของลาปาติสเนี่ยแหละพี่ตั้งแบรนด์แล้วก็ ตอนนั้นด้วยความที่พี่ก็เด็กพี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมพี่ก็รู้สึกว่าตลาดมันก็แคบอะไอ้เครื่องสำอางเด็กเนี่ยก็จะมีแค่แบบถ้าแบบเด็กๆออกงานอีเวนต์น่ะ นะคะเด็กก็จะแค่ใช้เครื่องสำอางแค่ตอนนั้นตรงนั้นเฉยๆถ้าเราจะไปเทียบแบบ ไปสู้กับสังคมที่แบบโอ้โหมันเงินมันเยอะอย่างเช่นแบบ เป็นแบรนด์ที่เขาติดตลาดแล้วอย่างเงี้ยมันก็ลำบากถูกไหมเพราะงั้นพี่ก็เลยแบบเราจะทำอะไรนะคะแล้วคือพี่อ่ะชอบซาริโอตั้งแต่เด็กๆพี่ก็เลยลองดูเริ่มต้น นะคะก็เลยเริ่มความฝันมา ในช่วงปีแรกๆก็ลำบากครับเพราะว่าไม่เนื่องจาก นะคะความลำบากมันจะเกิดตรงที่ว่า คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเราเนี่ยมันไม่มีใครที่เขาชอบเวของเราเพราะฉะนั้นการสนับสนุนหรือสปอนเซอร์ตัวนี้ไม่เกิดแน่นะคะถ้าเกิดว่าก็จะมีแค่คุณแม่พี่ที่พอจะชอบแต่ถ้าเป็นคุณพ่อญาติพี่น้องพี่เนี่ยเขามองเป็นว่ามันไร้สาระมากไอ้เรื่องตุ๊กตาราคาเป็นพัน นะคะพี่ก็โดนแอนตี้บูลลี่อะไรพวกนี้มาค่อนข้างเยอะแต่ว่าพอเราทำสำเร็จเขากลับ ตอนนี้กลับกลายเป็นแบบเขาก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำได้เข้าใจไหมคือเราต้องแบบเราต้องทำให้ได้อ่ะคือเขาคือยิ่งแบบยิ่งเขาคิดว่าเราทำไม่ได้เราต้องทำให้ได้อ่ะเข้าใจไหมครับ นั่นแหละมันก็เลยสำเร็จ พี่ใช้เวลา10 ปีครับ10 ปี จากแบบว่าไม่ จากปากกาดินสอแท่งละ50 บาทเนี่ย แล้วก็ ก้าวขึ้นมาตอนนี้ก็ อย่างที่เห็นมันก็เยอะนะคะ ก็เลย ถามว่าสำเร็จไหมก็สำเร็จอะตอนนี้ขั้นต่อไปก็คือจะเปิดคาเฟ่ไงแต่ว่าพี่ก็ยังไม่ ไอเรื่องคาเฟ่พี่ยังไม่ทะเยอทะยานพูดงั้นดีกว่านะคะเพราะว่าตั้งแต่ต้นพี่ก็แบบไม่ใช่แนวผู้หญิงแบบทะเยอทะยานแบบว่าต้องไปแข่งกับใคร อะไรอย่างเงี้ย นะครับโอเคนะ ประมาณนี้นะลูกมีอะไรถามอีกไหมจะฝากถามอะไรใหม่ไหมคะ สิ่งเดียวที่จะสำเร็จได้นะคะ คือเราเอาความชอบของเรามาทำงาน นะคะอย่าอดทนกับงานที่เราไม่ได้ชอบ มันทำได้ไม่นาน ประมาณนั้น ถ้าเกิดเราไม่ชอบอะไรนะมันอยู่ได้ไม่นานหรอกเต็มที่นะมันก็หนึ่งนะเดี๋ยวเราจะป่วยอีกเป็นไมเกรนใช่ไหมไมเกรนขึ้นปวดหัว นะคะ แล้วก็ อึดอัดใจป่วยอีก อึดอัดทั้งสุขภาพจิตทั้งเป็นในเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะตามมาด้วยไบโพล่าเอยโรคต่างๆนะคะ ทั้งไบโพล่าทั้งโรคซึมเศร้าอะไรพวกนี้มันก็จะตามมาหมดเลยไงพี่ก็เลยรู้สึกว่าการที่เราทำอะไรที่มันน่ารักอะ หรือว่าถูกใจเรามันจะลำบากในช่วงต้นค่ะแต่ว่าอนาคตมันสำเร็จแน่นอนถ้าหนูมุ่งหน้าไปโอเคไหม โอเคกี่นาทีแล้วพี่ก็อธิบายมานาน ประมาณนี้ ส่วนรุ่นที่พี่บอกอย่าลืมนะประมาณนั้นนะคะส่วนมากนะพี่จะเป็นสายสะสมใช่ไหม นะคะถ้าพี่เป็นสายสะสมเนี่ยแสดงว่าถ้าพี่มี คนอื่นก็อยากจะมีบ้างแต่ว่าถ้ายังไม่มีค่าขนมพี่ก็ไปดึงมาไว้ก่อนให้ นะคะมันจะเป็นรูปแบบนี้ซะมากกว่าที่พี่ทำมานะ แต่พี่พยายามจริงใจกับคนนะแต่ส่วนมากคนไม่ค่อยจริงใจกับพี่กลับเท่าไหร่พี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจ เหมือนกันนะคะ ไปแอบแบบว่า ไปแอบทำแอบก๊อปปี้ปลอมแปลงอะไรเงี้ยนะคะลับหลังพี่แล้วพอตัวพี่ไม่รู้อย่างเงี้ย นะคะแล้วพอคนอื่นเขาแชร์กันเข้ามาในกลุ่มไลน์พี่ในบริษัทพี่อย่างเงี้ยก็โดนกันไปนะคะเพราะงั้นเวลาจะทำอะไรบอกพี่ก่อน ว่าอันเนี้ยพี่หนูทำได้ไหมนะคะ อย่างถ้าแบบหนูจะก๊อปรูปไปหนูเอาไปทำได้ไหมคะคือถามพี่ก่อน นะคะเพราะว่าคนที่เขาตัดสินนะ ในเรื่องการก๊อปปี้ปลอมแปลงมันไม่ใช่พี่มอลลี่คนเดียวนะคะเพราะว่าตอนนี้พี่มีสปอนเซอร์หลายบริษัทใช่ไหม คือเรื่องมันไม่ได้ถึงแค่พี่มอลลี่คนเดียว นะคะมันก็จะถึงหลายบริษัทที่เขาเป็นเจ้าของเงิน ที่เขามีส่วนร่วมหุ้นนะคะ มันก็ต้องถามก่อน ถ้ามันเป็นรูปภาพที่ไม่มีลายน้ำ นะคะหรือไม่มีกรรมสิทธิ์ของคนน่ะ มันก็ไม่มีปัญหาไง นะคะแล้วก็เรื่องการแอบอ้างชื่ออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็โดนแต่พี่ก็ปล่อยๆแล้วลูก พี่ก็ได้แต่แบบอย่าทำนะ พี่ส่วนมากพี่ให้อภัยตลอดลูก แต่พอแบบพี่ให้อภัยใช่ปะ <laughs> คนที่เขาเป็นเจ้าของเงินเขาก็ไม่ได้ให้อภัยเหมือนพี่ไงก็โดนไปหลายคนมากเลยนะคะเพราะงั้นเวลาเราจะทำอะไรทำให้มัน ถูกต้องตามกฎหมายพยายามศึกษากฎหมายหรือถามผู้ใหญ่ก่อน นะคะอย่าคิดเอง อย่าคิดแบบว่าเออหนูทำแบบนี้ไม่มีใครทำอะไรหนูหรอกถ้าเราเจอคนที่เขาเด็ดขาดจริงๆอ่ะหรือเป็นผู้ใหญ่ท่านที่เขามีประสบการณ์มีความสเต็กอย่างเงี้ยเขาก็ เอาหมดอ่ะ ทุกเม็ดนะคะเพราะเราไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเขาก็ไม่มีวันรักเราแบบเหมือนพ่อแม่เราเข้าใจปะ นะคะ พี่ก็เตือนไว้นะสำหรับเด็กที่แบบ อยากจะเติบโตอยากจะสร้างเครดิตให้ตัวเองอ่ะพี่เข้าใจลูกเพราะว่าตอนพี่วัยรุ่นน่ะพี่ก็เป็น นะคะพี่ก็อยากจะสร้างให้แบบ ให้มันเติบโตได้ นะคะอันนี้กาเฟ่กิงแฮมอ่ะพี่พูดไปก็เอาประสบการณ์ตัวเองสมัยวัย20ต้นๆมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าตอนนั้นเราก็พยายามค่ะพยายามที่แบบว่า จะมีอาชีพหรือว่าจะมีฝันของเราให้มันเป็นจริง ตัวไหนคะเป็นคุณเบญจพร ชอบตัวไหนเอ่ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้ไล่ตัวไหนไป <laughs> ขออ่านก่อน <laughs> ตอนนี้ของที่มีนะคะผม คาเฟ่กิงแฮมน่ะตอนนี้มันที่พี่มาเรียเหลือคู่เดียวแล้วอันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมคะแต่ ไล่เลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ขอเอางี้เอาของที่พี่มารีมีพร้อมส่งตอนนี้ก่อนดีกว่านะ เพราะว่าตัวอื่นพี่มีตัวเดียวไง อย่างเช่นอันเนี้ยนะคะน้องลูกแกะเนี่ย พี่มีนะคะ มีสต็อกอยู่10ตัวอย่างละ10ตัวราคาตัวหนึ่งอยู่790บาทครับของแท้นะ ข้างบนมีข้างนั้นอะเรียงอยู่ ตัวละ790จ้า แล้วก็ตัวที่มีพร้อมส่งนะก็มี อันนี้ พร้อมส่งนะคะ คู่นี้ อ่ะอันนี้คือคู่ของพี่มารี่ นะคะอยู่นี่ อันนี้มีใหม่เอี่ยมอยู่ในถุง อันนี้ตัวใหญ่ 1,690 ตัวเล็ก 1,290 ครับเพราะตอนนี้หายากแล้ว มันเป็นแบบไม่ใช่ของแบบ pre-order แล้วมันเป็นของที่แบบตอนนี้เริ่มร่อยหรอเริ่มหายาก นะคะแล้วก็เซตนี้ เซตเล็กเนี่ย 1,390 ครับ นะคะของแท้ทุกชิ้นใหม่เอี่ยมเลย นะคะอันนี้คือพร้อมส่งอันนี้คือของมีสต็อก นะคะเดี๋ยวก็แล้วก็มีคู่ไหนอีกที่มี เมซองใช่เมซองสีอ่อนครับที่อยู่ในถุงช้อปปิ้ง นี่ค่ะ อันนี้พี่อิงราคาตามเว็บ eBay นะคะเพราะงั้นเนี่ยราคาเว็บ eBay จะอยู่ 3,000 บาทตอนนี้ พี่ก็ขายแค่ 2,290 มีสต็อกอยู่ทั้งหมด10ตัวตอนนี้นะคะเมซองสีชมพูออก โอเคประมาณนี้นี่คือของที่มีณเวลานี้ นะคะ แล้วก็มีอันนี้อันหนึ่ง อยู่ในห่อไข่แบบอีสเตอร์ของปีนี้ค่ะ เดี๋ยวนะพี่ตั้งราคาไว้เท่าไหร่ อันนี้ไม่ได้เอาลงถุงช้อปปิ้งเดี๋ยวต้องไปเอาลงถุงช้อปปิ้ง690 บาทค่ะ ไข่ไหมเนี่ยนั่นคือรุ่นที่พี่มีตอนนี้นะคะนอกนั้นต้อง pre-order นะกลับไปค้นลังก่อน ประมาณนี้แล้วก็มีรุ่นนี้ รุ่นนี้หมดจากเซ็นทรัลแล้วล่ะ ค่ะรุ่นนี้มีอยู่5ตัวนะคะราคาป้ายเขาขาย975 บาทเนี่ย ของเซ็นทรัล นะคะเห็นชัดป่ะ เอาเป็นว่าเนี่ยราคาป้าย975นะคะแต่ถ้าพี่ขายพี่ก็ขาย700พอ นะคะรุ่นนี้มี5ตัว นี่คือรุ่นที่ตอนนี้ยังมีอยู่ตรงหน้าพี่ตัวแล้วก็ตัวนี้เป็น นากาจิมะ ของ X กับ Liberty Fabric ตัวนี้มี4ตัวนะคะขายตัวละ 2,200 บาท ตัวละนะคะผม อันนี้ต้อง import เข้ามานะคะตัวละ 2,200 พี่มี4ตัวตอนนี้ตัวใหญ่ตัวเล็กมีตัวเล็กเหลือตัวเดียวของบ้านตุ๊กตาหมดแล้วตัวนั้นตัวเล็กหมดแล้วก็เบบี้รุ่นนี้มี10ตัวเหลืออีก10ตัวครับ มี10ตัวนะราคา 1,150 บาทครับราคา ของเซ็นทรัล นะคะถ้าเอาก็900 บาทค่ะ900 บาท มี10ตัวถ้าสนใจนะ ประมาณนั้นเดี๋ยวต้องไปค้นก่อน โอเคนะ คุณเบญจมาพรประมาณนี้จ้าเดี๋ยวถ้าอยากได้อะไรเรา capture รูปมาเนี่ยเดี๋ยวลองย้อนไลฟ์พี่มอลลี่หรือของดูของในร้านพี่ไว้ก็ได้ ว่าแบบชอบตัวไหน cap ไว้แล้วเดี๋ยว inbox มาถามว่าอันนี้แบบ มีสต็อกไหมคะเดี๋ยวพี่เอาให้ดูเพราะเดี๋ยวพี่ต้องไปแล้วเพราะว่าพี่มีนัดล่าบอสพี่ cast เกมด้วยนะคะพี่ cast เกมอยู่ใน YouTube เพราะงั้นเดี๋ยวพี่ต้องไป cast เกมสามารถแบบดูแล้วก็ cap มาว่าเนี่ยมีไม้รุ่นนี้นะคะเพราะบางตัวเนี่ยพี่อาจจะเหลือแค่ตัวเดียว นะคะพี่ต้องไปดูที่บริษัท ว่าแบบมีสต็อกเป็นยังไงบ้างตัวนี้พี่มี2ตัวนะเนี่ยรุ่นเนี้ยพี่มี2ตัว นะคะเป็น ไอ้ตู้คีบโทเลบะ โอเค วันนี้ 33 นาทีแล้ว เดี๋ยวพี่มอลลี่ต้องไปก่อนนะ พี่ก็ตอบคำถามที่เด็กถามเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ อาทิตย์หน้าพี่มอลลี่ไม่อยู่นะ ไปฉีดวัคซีน <laughs> ไปฉีดไฟเซอร์ เข็ม2นะคะ พี่ไม่อยู่ เพราะงั้นอาทิตย์หน้าคงไม่ได้เจอกันนะ ถ้าแบบว่าในช่วงระหว่างอาทิตย์พี่จะมาอัปเดตสต็อกให้ฟัง แล้วก็เรื่อง pre-order แล้วก็มาตอบคำถามเหมือนที่พี่ตอบไปในไลฟ์นะคะ สิ่งเดียวที่จะทำให้เราสำเร็จได้คือเราจะต้อง เดินหน้าความฝันของเราไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ตาม ถ้าเรามั่นใจว่าอันนั้นเราทำได้เราชอบก็คือทำ นะคะ ไม่ว่าใครจะพูดอะไร ปล่อยเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเขาไม่ได้ความฝันเหมือนเรานะคะ เราต้องเป็นอย่างนั้นให้ได้ก่อนแล้วเราก็ต้องพิสูจน์ว่าเราทำได้โอเคนะ แต่ว่าเราอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน <laughs> แค่นั้นแหละ อย่าไปแบบว่าไปเอาของของคนอื่นมาแบบเครดิตว่าเป็นของของเราอะไรเงี้ยแล้วก็โดนเขาฟ้องเงี้ยครับคราวนี้ก็โดนทั้งคดีโดนเสียทั้งเงินอะไรเงี้ยอย่างที่เด็กโดนไปนะคะ